ตอนนี้นะคะก็เราก็ภูเก็ตก็โด่งดังมากเรื่องของภูเก็ต lobster นะคะก็ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิม 200-300 เมนูเหมือนเดิมแล้วก็ฝรั่งทุกคนก็แบบปลื้มอกปลื้มใจเพื่อที่จะกินกุ้ง lobster นะคะในเดือน lobster festival
บริษัทสารพัดสรรพสินจำกัด ตั้งขึ้นเพื่อเป็นช่องทางประชาสัมพันธ์ และการขายสินค้าให้ชุมชน รวมถึงการพัฒนาเพิ่มมูลค่าสินค้าและบริการ เป็นความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน
หลังจากที่เราทำกุ้งมังกรภูเก็ตจนโด่งดังเนาะกุ้งมังกรเจ็ดสีคราวนี้มอร์แกนเขาก็จะขายกุ้งในช่วงเป็นเดือนเดือนไม่ได้ในช่วงที่ low season มันก็ไม่ได้มีนักท่องเที่ยวมากให้เขาขายพวกเราทั้งหมดเนี่ยทั้งอาจารย์มหาวิทยาลัยหรือทุกภาคีเครือข่ายนะร่วมกันแล้วบอกว่าการที่จะมีชีวิตยั่งยืนได้เราต้องทำมากกว่าหนึ่งอาชีพ
เราก็มองเรื่องของที่จะจัดทำเส้นทางของการท่องเที่ยวโดยใช้กุ้งมังกรเนี่ยเป็นการสร้าง storytelling ให้กับภูเก็ตเราไปดูวิถีชีวิตของชุมชนในการเลี้ยงกุ้งมังกรว่าเขาเลี้ยงกันยังไงกุ้งมังกรถึงเป็นที่ขึ้นชื่อของจังหวัดภูเก็ต
Station กุ้งมังกรหรือว่าภูเก็ต Lobster Station เนี่ยอยู่ในจุดที่ดีที่สุดของภูเก็ตทั้ง3จุดแล้วคุณสามารถจะไปยืนอยู่บนกระชังกุ้งในช่วงพระอาทิตย์ตกมีความสุขแค่ไหน
ทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตนะครับก็ขออาสาในการพัฒนาชุมชนให้ชุมชนได้ มีอาชีพแล้วก็มีรายได้อยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองอย่างยั่งยืน
อย่าลืมมาเที่ยวบ้านผมอย่าลืมมาเที่ยวชะมดแกง
ไทยเบฟร่วมพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากเพื่อสร้างรายได้ให้ชุมชนอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน